สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำขนมจีบนกค่ะ ขนมอาหารว่างไทยโบราณนะคะ สูตรไส้อร่อยมาก วิธีขึ้นรูปเป็นรูปตัวนกจับจีบเป็นจีบนกแบบนี้ค่ะ เป็นขนนกแบบนี้ง่ายๆสวยๆค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำในส่วนของตัวไส้เตรียมไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมของตัวไส้ก็จะมีหมูสับค่ะ ใครไม่ทานหมูเปลี่ยนเป็นไก่สับได้นะคะ ไชโป๊สับค่ะ พาเลือกแบบที่ไม่เค็มมากนะคะ ถั่วลิสงบดค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวใช้ได้ค่ะ หอมแดงสับค่ะ สามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกให้ละเอียดรวมกันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาว ผัดด้วยน้ำมันพืชนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปผัดไส้กันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนดีค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ผัดให้หอมดีนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมใส่หอมแดงสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมแดงสุกดีค่ะ พอสุกจะมีสีใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ พอหอมแดงสุกค่ะ มีความหอมนะคะ ทุกอย่างมีความหอมใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ ให้หมูสับสุกนะคะ พอหมูสับเริ่มสุกเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ จากนั้นผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอหมูสับสุกดีค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ แต่น้ำตาลปี๊บจะมีความหอมอร่อยมากกว่านะคะ ผัดให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอน้ำตาลละลายเข้ากันดี จากนั้นจะใส่ไชโป๊สับลงไปค่ะ ผัดให้ไชโป๊สุกค่ะ พอไชโป๊สุกดีนะคะ จากนั้นใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีจากนั้นผัดต่อให้แห้งดีค่ะ ให้แห้งแล้วก็เหนียวดีนะคะ ผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนแห้งดีค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้สีออกน้ำตาลหน่อยนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปค่ะ ความเข้มแล้วแต่ตามชอบนะคะ ใครชอบเข้มมากก็ใส่มากค่ะ ชอบสีอ่อนก็ใส่น้อยนะคะ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ แต่ใส่ก็จะมีสีสวยขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่ามีซีอิ๊วดำหวานด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ คนตลอดผัดต่อไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างแห้งแล้วก็เหนียวเข้ากันดีนะคะ พอไส้ของเราแห้งแล้วก็เหนียวดีนะคะ จากนั้นปิดเตาค่ะ เทใส่ชามพักไว้ให้เย็น พอเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนกันนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ ส่วนถั่วลิสงใครจะโขลกหยาบโขลกละเอียดก็ตามชอบค่ะ แต่โขลกหยาบเวลาเคี้ยวไปโดนก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ตามชอบเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันค่ะ พอไส้ของเราเริ่มเย็นตัวดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้นะคะ แล้วแต่ใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ มากน้อยตามชอบนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเท่าๆกันค่ะ เตรียมไว้จะได้ห่อง่ายนะคะ ใครทำขายมีเครื่องชั่งก็ชั่งได้ค่ะ จะได้เท่ากันเป๊ะ แต่ถ้าเกิดใครทำบ่อยๆชินแล้ว ก็ปั้นสามารถปั้นได้ลูกเท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งนะคะ แป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งมันค่ะ น้ำตาลทรายเพิ่มรสชาตินะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ไปจะอร่อยดีค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ตามด้วย กะทิค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ทยอยใส่แล้วก็นวด ให้ละลายเข้ากันดีนะคะ พอแป้งพอทุกอย่างละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำมากรองนะคะ ใครมีผ้าขาวบางใช้ได้ค่ะ ใครไม่มีใช้กระชอนตาถี่กรองได้ค่ะ บางทีเศษแป้งที่ยังไม่ละลายนะคะ ส่วนเกินที่เราไม่เอาค่ะ เราจะทำให้แป้งของเราเนียนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปกวนให้แป้งสุกดีค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนค่ะ จากนั้นใส่แป้งที่เรากรองไว้เมื่อกี้ลงไปค่ะ จากนั้นคนตลอดค่ะ กวนจนแป้งสุกดีนะคะ พอแป้งสุกดีค่ะ จากนั้นเราจะนำไป พักให้อุ่นสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปนวดให้เนียนอีกทีนึงนะคะ จากนั้นใครจะนำใส่ถาดใส่ชามได้ค่ะ มือจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็นวดให้เนียนเข้ากันดีค่ะ ถ้าเกิดแฉะไปก็ โรยด้วยแป้งข้าวเจ้าทีละน้อยนะคะ ถ้าเกิดแฉะไปนะคะ โรยแป้งทีละน้อยค่ะ ถ้าแห้งไปก็มือจุ่มน้ำแล้วก็นวดนะคะ ให้แป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นวดตอนที่ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ พอเรานวดแป้งเนียนได้ที่นะคะ จากนั้นเราจะนำไปปั้นขึ้นรูปเป็นรูปนกกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวที่จะแต่งตกแต่งเป็นตัวนกนะคะ งาดำค่ะ ไม่ต้องคั่วนะคะ งาดำธรรมดา แครอทปอกเปลือกค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ผ่าเอาเม็ดออกค่ะ เอาเม็ดเอาไส้ในออกนะคะ แล้วก็ ตัดให้เป็นทรงแหลมค่ะ เพื่อจะทำปากนกนะคะ เล็กใหญ่แค่ไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย แต่ว่าตัดเฉียงๆให้เป็นทรงแหลมค่ะ เพื่อที่เราจะไปทำปากนกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เล็กๆแบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ เราจะทำเป็น2แบบนะคะ เป็น2สี สีส้มแล้วก็สีแดงค่ะ สีส้มก็จากแครอทค่ะ เล็กเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปั้นแป้งขึ้นรูปเป็นรูปตัวนกนะคะ หยิบแป้งออกมาค่ะ แล้วแต่ใครจะทำตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ จากนั้นคลึงเป็นลูกกลมๆค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ กดลงไปแล้วก็กลิ้งแบบนี้ค่ะ ให้ขึ้นรูปเป็นหัวแล้วก็คอนกนะคะ ข้างล่างก็ทำเป็นคล้ายๆลูกชมพู่ค่ะ จากนั้นนิ้วโป้งนะคะ กดเข้าไปค่ะ ให้เป็นรูใส่ไส้นะคะ จากนั้นไส้ที่เราปั้นไว้เมื่อกี้ค่ะ ห่อหุ้มให้มิดดีค่ะ จากนั้นจัดทรงให้สวยค่ะ ก็จะเหมือนรูปชมพู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำเป็นจีบนกค่ะ ใช้แหนบตัวทำช่อม่วงนะคะ บีบค่ะ 1 2 ทำเป็นขนนกนะคะ ใครจะทำตรงหรือทำเฉียงได้ค่ะ ตามชอบตามถนัดเลยนะคะ ทำไปเรื่อยค่ะ ทำเป็นขนนก นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเราทำขนนกเสร็จเรียบร้อย จะทำหัวนกค่ะ เมื่อกี้แพรลืมทำให้ดูนะคะ เป็นหงอนค่ะ แครอทเล็กๆแบบนี้ก็ทำให้เป็นคล้ายๆหงอนนกนะคะ เสียบลงไปข้างบนหัวค่ะ หงอนนกหงอนไก่ ตัวปากแหลมๆก็ใส่ไปเป็นปาก นะคะ จากนั้นมือแตะน้ำค่ะ ลูบข้างๆ งาดำค่ะ ใส่ไปสองข้างนะคะ แล้วก็มือบีบเข้าไปค่ะ แค่นี้ จากนั้นก็จัดทรงให้สวยก็ได้นกแล้วค่ะ จีบนก ง่ายๆนะคะ พักไว้ค่ะ ใครมี ใบตองใช้ใบตองทาน้ำมัน วางรองซึ้งใช้ซึ้งนึ่งได้ค่ะ แต่พอไม่มีนะคะ ถ้วยตะไลค่ะพอจะใช้ถ้วยตะไลในการลองนึ่งนะคะ วางใส่ถ้วยตะไลเตรียมไว้ค่ะ พอปั้นขึ้นรูปเป็นรูปนกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นตั้งหม้อน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ยกขึ้นนึ่งค่ะ จากนั้นพรมน้ำให้ทั่วนะคะ ใครมีที่ฉีดน้ำป๊อกกี้ค่ะ พรมน้ำให้ทั่วแป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ แป้งจะได้นุ่มดีนะคะ ไม่แห้งไม่แข็งกระด้างค่ะ พรมน้ำให้ชุ่มให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ นึ่งต่อประมาณ 15-20 นาทีค่ะ หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกแล้วแต่ความหนาความบางของแป้งที่เราปั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนสุกค่ะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ พอนึ่ง 20 นาทีนะคะ จากนั้นพรมน้ำ อีกหน่อยค่ะ พรมน้ำ แป้งจะได้ไม่แข็งนะคะ จากนั้นยกลง ไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมจีบนกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทานคู่กับ ผักกาดหอม ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทย พริกขี้หนูสวน แล้วก็กระเทียมเจียว เข้ากันค่ะ ใครจะทากระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบมันๆก็ไม่ต้องทาค่ะ เพราะว่าเราพรมน้ำก่อนนึ่งแล้วก็หลังนึ่ง แป้งเหนียวนุ่มไม่แห้งไม่แข็งกระด้างค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวไส้ทำ เหมือนกับไส้สาคูไส้หมูนะคะ ว่า ข้าวเกรียบปากหม้อเหมือนกันค่ะ ใครจะเปลี่ยนจากหมูสับเป็นกุ้งสับก็ได้ตามชอบเลยค่ะ อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ